สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมหมอแมวในช่องด้อมแมวแบ่งปันครับ และวันนี้ผมจะมาตอบคำถามให้กับพี่ๆน้องๆทุกคน นะที่เจอปัญหาว่าทำไมเล่นเกมใน ไอแพด ใน ไอโฟน แล้วมันถึงไม่มีเสียง เดี๋ยวนี้ผมมี สี่ วิธีง่ายๆ ให้ทุกคนทำตามกันดูนะครับ เอาละครับ เมื่อทุกคนพร้อมกันแล้วนะไปชมพร้อมๆกันเลยครับ และเกมที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ในตอนนี้คือเกม จี ที เอ San Andreas ในเวอร์ชั่น ของโทรศัพท์มือถือแล้วก็แท็บเล็ตนะทุกคน เอาละก็จะสังเกตว่ามันไม่มีเสียงนะครับ วิธีแรกที่อยากจะให้ทุกคนตรวจสอบนั่นก็คือเราได้เปิดเสียงลำโพงหรือยัง
Pastor J, homie.
วิธีที่สองนะครับ เราได้ปิดเสียงการแจ้งเตือนไว้หรือเปล่า ตรวจสอบได้ง่ายๆ โดยการเลื่อนตรงขอบมุมขวาของหน้าจอนะครับลงมา จะสังเกตเห็นนะครับว่านี่มี รูปกระดิ่ง นะถูกคาดไว้สีแดงๆซึ่งตัวนี้เป็นตัวเปิดปิดการแจ้งเตือนของเครื่องนะครับ ให้เรากดออกซะ วิธีที่สาม แท็บเล็ตหรือโทรศัพท์ของเรากำลังต่อหูฟัง หรือต่อหูฟังบลูทูธ อยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็ให้เราปิดซะ
You know I'm the bottom bitch in the stable, right?
สำหรับวิธีสุดท้ายให้เราเข้าไปดูใน Setting ของเกมครับ ว่าเราได้ปิดเสียงมันไว้ไหม
So they keep asking for me to teach them methods both slow and fast and fast. They wanna act.
I'm gonna hit the showers.
เอาละครับ และนี่คือ สี่ วิธีง่ายๆในการตรวจเช็คดูนะครับ ว่าทำไมเกมที่เราเล่นอยู่มันไม่มีเสียง หวังว่า สี่ วิธีนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์สำหรับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะครับ สังคมของเราจะมีความสุขถ้าเรารู้จักการแบ่งปัน ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เล่นเกมให้สนุกนะทุกคน